ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมรค่ะ ยังจะคงเป็นเรื่องราวของขนมอยู่นะคะ ยังไม่จบเพราะว่าขนมเขมรก็มีเยอะแยะขนมของคล้ายๆกับขนมของไทยเหมือนกันนะคะสำหรับในวันนี้จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับขนมพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งทำกินกันมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะคะ ก็คือขนมกล้วยค่ะ ขนมกล้วยนะคะ ภาษาเขมรออกเสียงว่า นุ่มเจกบก นุ่มเจกบก คือขนมกล้วยค่ะ ขนมกล้วยเนี่ยจะเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทั้งคนกัมพูชาและก็คนไทยทำรับประทานกันมาแต่สมัยโบราณ คนไทยเรียกว่าขนมกล้วย แต่ว่าคนกัมพูชาจะเรียกว่าขนมกล้วยตำค่ะ คือนุ่มเจกบก นุ่มเจกบก เจกแปลว่ากล้วยนะคะ ส่วนคำว่าบก บกแปลว่าตำนะคะ เพราะฉะนั้นนุ่มเจกบก นุ่มเจกบกถ้าแปลตามรูปศัพท์ก็จะแปลว่าขนมกล้วยตำแต่แปลเป็นภาษาไทยเราก็เรียกสั้นๆเพียงว่าขนมกล้วยนะคะ เหตุที่เขาเรียกว่านุ่มเจกบกค่ะคือขนมกล้วยตำเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่จะทำขนมชนิดนี้เนี่ยเขาจะต้องเอากล้วยเนี่ยไปทำให้มันเละๆนะคะ ก็คือเอาไปตำแล้วก็จึงมาผสมกับแป้งกับน้ำตาลกับกะทิห่อหรือใส่กระทงแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวขูดแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ แต่ว่าในกัมพูชาเนี่ยนะคะนุ่มเจกบกนั้นจะนิยมห่อด้วยใบตอง แล้วก็พับเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับนุ่มบอดนั่นเองนะคะ การที่ทำให้กล้วยเละนะคะเล็กๆนะคะ คือเขาเอาไปตำเขาก็เลยจึงเรียกว่านุ่มเจกบกนุ่มเจกบกคือขนมกล้วยตำภาษาไทยก็คือขนมกล้วย เราลองนำคำว่านุ่มเจกบกไปเข้าประโยคในการสนทนาสื่อสารนะคะម្ដាយខ្ញុំធ្វើនំចេកបើនំចេកបុកម្ដាយខ្ញុំធ្វើនំចេកបុកแปลว่า แม่ของฉันทำขนมกล้วย เนียเนียงจองปิซานุ่มเจกบกเตเนียเนียงจองปิซานุ่มเจกบกเตอยากทานขนมกล้วยไหม នំចេកបុកនេះឆ្ងាញ់ណាស់ នំចេកបុកនេះឆ្ងាញ់ណាស់ ขนมกล้วยนี้อร่อยมาก មកពិសានំចេកបុកជាមួយគ្នា មកពិសានំចេកបុកជាមួយគ្នា มาทานขนมกล้วยด้วยกัน ค่ะ วันนี้เราทานขนมกล้วยด้วยกันนะคะ នំចេកបុក នំចេកបុក เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ សូមជម្រាបលាจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา